สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มลุ่มน้ำชีนะครับ วันนี้จะมารีวิว ครัวนะครับสไตล์มินิมอลนะครับ อันนี้วัสดุ ทุกอย่างนะครับผมผมเลือกเองนะครับ อันนี้ครัวที่บ้านนะครับ ก็เริ่มจาก เริ่มจากพื้นพื้นนะครับ กระเบื้อง พื้นไม้นะครับ กระเบื้องลายไม้ ตัวนี้ผมเลือกซื้ออยู่ <coughs> อยู่ดูโฮมนะครับ กระเบื้องตัวนี้นะครับ เรทอยู่ที่ราคาอยู่ ตารางเมตรละ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ สองร้อยกว่าบาท กระเบื้อง พูดถึงกระเบื้องเนาะกระเบื้องมัน สวยๆมันก็มีเยอะนะครับเนี่ยที่มันอยู่แผ่นเดียวอะ อย่าง ที่ผมไปดูนะครับผมก็ไปดูที่โฮมโปรกับดูโฮม มันอยู่แผ่นเดียวมันสวยครับกระเบื้อง แต่ทีนี้ เอามาปูแล้วมันไม่สวยมันลาย นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปเลือกกระเบื้องนะครับไม่ใช่ เห็นว่าสวยก็เอามาปูเลยนะครับต้องต้องถามช่างด้วยอันนี้ที่แรกผมก็เลือกอีกลายหนึ่งมานะครับ ทีนี้ส่งส่งให้ช่างดู ช่างบอก เคยปูแล้วมันไม่สวย ช่างบอกว่างี้เนาะ ผมก็เลย เลือกเลือกลาย เลือกลายใหม่แล้วก็ ให้ เจ้าหน้าที่ที่ดูโฮมนะครับทำกราฟิกให้ดูว่าถ้าเกิดปู ลายนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ดังนั้นเวลาไปเลือกกระเบื้องนะครับพยายามให้ ให้เขาทำลายกราฟิกให้ดู เวลาปูออกมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะบางทีเราเราดูแล้วว่ามันสวยนะครับ แต่พอเรามาปูแล้วมันมันไม่แมทกัน มัน ปูเป็นห้องแล้วมันไม่สวย นะครับ อันนี้เริ่มเริ่มจากกระเบื้องนะครับกระเบื้องก็แผ่น หกสิบคูณหกสิบนะครับ กระเบื้อง แล้วก็พื้นพื้นนะครับ ตาม หลักฮวงจุ้ยนะครับก็ผมก็จะลดระดับ ลดระดับมา มีบันไดหนึ่งขั้นนะครับ อันนี้คือ เขาแนะนำมาอีกทีหนึ่งผมก็เลยทำตามนะครับตามหลักฮวงจุ้ย พื้นครัว ให้ต่ำกว่าพื้นบ้านนะครับ ส่วนใครจะต่ำน้อยต่ำมากก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ผมก็ลดระดับมา เยอะพอสมควรผมก็ลด ลดในส่วนของตัวเงินไปด้วยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับเอามาดูมาดูที่ซิงค์นะครับ ดูข้างบนก่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็นกระเบื้อง เขาเรียกอะไรตา เป็นตารางนะครับลายตาราง นะ ประมาณนี้ ติดก็ ชิดขอบ ประตูหน้าต่างด้านบนนะครับ มันก็สวยอีกแบบนะครับแต่บางบางที่ก็ติด ติดจนถึงผนังก็มีนะครับ แต่ แต่นี้ก็ลดลดงบลงอีกแล้วครับ <laughs> ตัดงบลงนะครับ แล้วก็ทำติดตั้งแผงไม้นะครับ แผงชั้นวางของครับ ติดตั้งชั้นวางของ นะ ประมาณนี้ ส่วน ซิงค์ข้างบนนะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะเอา หัวเตาแก๊สไว้ตรงไหนนะครับ ซิงค์ล้างจานไว้ตรงไหนนะครับ ส่วนตัวผม ผมก็คิดว่า เอาเตาแก๊สไว้ประมาณนี้ครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น พวก หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวเพราะมันใกล้ปลั๊กนะครับเพราะว่าปลั๊กเขาจะเดินมาประมาณนี้ หรือ หรือใคร นี่ก็เอาเตาแก๊สไปนู่นแต่ว่าถ้าเกิดตรงไหนมีเตาแก๊สก็คือ มันต้อง ตรงไหนติดเตาแก๊สนะครับมันต้องให้เป็นพื้นทึบนะครับไม่มีหน้าต่างนะครับ เพราะว่าเวลาทำอาหาร ถ้าเรามีหน้าต่างปุ๊บ หน้าต่างตรงเตาแก๊สนะครับ พวกคราบอาหารมันจะกระเด็นใส่หน้าต่างนะครับแล้วมันจะทำความสะอาดยาก เลยต้องมีต้อง พื้นต้องทึบแล้วก็ปูกระเบื้อง เพื่อที่จะให้ทำความสะอาดง่ายนะครับ อันนี้ก็ช่างเขาแนะนำมานะครับ ผมก็เลยเอาตามช่าง ถ้าเกิดผมจะเอาเตาเตาแก๊สมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะทึบ นะครับ ไม่มีหน้าต่าง มันก็จะ มันก็จะทึบ มันไม่โล่ง ผมก็เลย เอาเตาแก๊สมาไว้ตรงนี้นะครับ ซิงค์ล้างจานก็ ขยับไปไว้ตรงนู้นแทน นะครับ เดี๋ยวนี้กำลัง กำลังฮิตกันนะครับ แบบสไตล์มินิมอลนะครับ คือ ลายไม้นะครับ ครัวลายไม้ พื้นลายไม้อ่อนๆนะครับ โดยส่วนใหญ่เราไปเลือกกระเบื้อง มัน ถ้าเกิดเราไม่ให้เขาทำลายกราฟิกให้ดูมันก็ มันก็อย่างว่านะครับ มัน มันไม่เห็นภาพจริง มันเห็นแผ่นเดียว แต่เวลามาปูแล้วมันไม่สวยครับ นี่กระเบื้องช่าง ช่างถือว่าฝีมือนี่สุดยอดเลยครับ ปูกระเบื้องแบบ เนียบเลยครับ แล้วก็ ตัดขอบด้วยอลูมิเนียมครับ สวยงามครับ ดู ดูใกล้เลย ปูกระเบื้องได้ฝีมือมากครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะกว้าง ตรงนี้กว้างหกสิบ หกสิบเซนนะครับ การเจาะหลุมเจาะอะไรก็ผมก็ ซื้อตัวนี้มาก่อน เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สมาก็ ช่วงช่างปูกระเบื้องใกล้จะเสร็จก็ให้เขา วัดจากเตาแก๊สเลยนะครับ ส่วนซิงก์ก็มาตรฐานอยู่แล้วครับ <coughs> ช่างก็จะรู้ ขนาดเท่าไหร่ มาดูประตูบานซิงค์ครับ <coughs> ประตูบานซิงค์ ที่แรก ที่แรกผม ผมว่าจะเอา พื้นสีขาวนะ พื้น พื้นกระเบื้องสีขาว แล้วก็ประตูบานซิงค์เป็นลายไม้ ทีนี้ พอมาคิดดู มันก็ไม่มินิมอลเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจเอาพื้นลายไม้นะครับ แล้วก็ประตูบานซิงค์สีขาว เป็นพื้น พื้นซิงค์เป็นลายไม้ แล้วก็ผนังเป็นสีขาวนะครับ สลับกัน แล้วพอเราดูมันจะสบายตานะครับ ดูสวยงาม นะครับ บานซิงค์ก็ เป็นบานทึบนะครับ มันก็ ข้อดีข้อเสียก็ ก็แตกต่างกันออกไป ถ้าเกิดบาน บานที่มันมีรู ข้อดีคือมันจะระบายอากาศข้างใน เวลาความชื้นข้างในก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่บานทึบก็ข้อดีของมันก็คือกันพวก แมลงกันพวก แมงเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ บานซิงค์นี่ของยี่ห้อ ผมจำไม่ได้นะครับว่ายี่ห้ออะไร แต่เรทราคาอยู่ ถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้อยู่ สองพัน นะครับ บานคู่ สองพัน ส่วนบานเดี่ยวนี่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ผมก็ลืม เพราะว่าช่างเขาเป็น คนเลือกมาให้ โดยที่ให้เรทราคาเราอยู่ประมาณนี้นะครับ บานใหญ่นี่ไม่เกิน สองพัน นะครับ บานใหญ่ไม่เกิน สองพัน นะครับ ประมาณนี้ กระเบื้องก็ อยู่ในเรทราคาไม่เกินตารางเมตรละ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วน ครัวผมก็ จะไม่มีฝ้านะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ คือประหยัดงบ <laughs> คือลดต้นทุนลงนะครับ ก็ติดไฟสองจุด เปลี่ยนเป็น ทาเหล็กสีดำ แล้วก็ มุงหลังคาเลยครับ ก็ว่าก็ดูคลาสสิกไปอีกแบบนะครับ ที่ครัวไม่มีฝ้า ก็ คลิปนี้ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่จะทำ ห้องครัวนะครับ ใครที่ มีไอเดียที่จะทำห้องครัวนะครับ หรือคิดว่าเอ๊ะจะทำแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นแนวทางให้ ให้ ไว้ ดูนะครับ เป็นแนวทางให้ทำนะครับ ว่าห้องครัวบางทีเรา พูดถึงห้องครัวเนี่ยกว่ากว่าผมจะเลือกได้เนาะ กว่าจะเลือกลายกระเบื้องกว่าจะอะไรก็ โอ้ผมก็ไปดูหลายที่เหมือนกันครับ แต่สุดท้ายก็ได้แบบสไตล์มินิมอลครับ คือนานพอสมควรครับ กว่าจะ กว่าจะลงตัว ในเรื่องของกระเบื้องนะ แต่พวกพวกแปลนพวกอะไรช่างเขามีแปลนมีอะไรของเขาอยู่แล้วนะครับ ที่เราต้องเลือกก็คือหนึ่งนี่กระเบื้องพื้น สองประตูซิงค์ สามกระเบื้อง กระเบื้อง บนซิงค์ สีนี่กระเบื้องผนังครับ มันก็เลยเลือก ค่อนข้างที่จะลังเลหน่อยว่าจะเอาแบบไหนดีนะครับกลัวมันไม่แมทกันแต่สุดท้ายก็ถือว่า ลงตัวพอสมควรนะครับห้องครัวนะครับ คลิปนี้ก็ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ เอาไว้ให้เพื่อนๆให้ดูเป็นแนวทางเพื่อที่จะทำห้องครัวนะครับเพราะว่า เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันสำหรับตัวบ้านเรา ถ้าเกิดบ้านสวยแต่พอมาดูห้องครัวมันไม่แมทกันมันก็ มันก็ไม่สวยเนาะ <laughs> บางบางบ้านบางหลังก็ทำอย่างสวยแต่พอห้องห้องครัวมาก็ เข้ามาดูก็มันธรรมดาแต่นี่ก็คือบ้านผมไม่ค่อยไม่ถึงกับสวยแต่พอมาดูห้องครัวแล้วมัน โอเคดีนะครับ แบบ สไตล์มินิมอลเนาะเขาเรียกเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ